สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่ม 11 ตอนที่ 221 พ่ายอนาถ นัวแลนสันหน้าชืดชา ตามองคลิปที่ฉายอยู่บนจอ ตัวเขาไม่ได้มีความรู้สึกดีต่อหลัวเฟิงอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาสั่งให้คนเขียนจดหมายพร้อมข้อเสนอที่น่าเย้ายวนใจส่งเป็นเมลไปแล้ว แต่หลัวเฟิงไม่หือไม่อือแม้แต่นิดเดียว นี่ย่อมสร้างความหงุดหงิด ยิ่งพอมาเห็นหลัวเฟิงได้หน้า มีหรือเขาจะดีใจ เอ๊ะ ดูไปดูไป นัวแลนสันเผยแววแตกตื่น หันไปมองผู้ชายจมูกโตที่นั่งอยู่ด้านข้าง นี่หรืออัจฉริยะที่เธอพูดถึง ในคลิปภาพนั้นหลัวเฟิงถูกกระทำข้างเดียวชัดๆ พ่ายอนาถ มันเป็นคลิปของศึกครั้งสุดท้าย ชายจมูกโตรีบอธิบาย เด็กหนุ่มที่มีฉายาเจ้าบ้า คนนี้หลังจากแพ้ศึกครั้งนี้แล้วก็ไม่ได้ท้าประลองอีกเลย คลิปของศึกครั้งสุดท้าย นัวแลนสันเชิดมุมปากเล็กน้อย ยิ่งเห็นภาพหลัวเฟิงถูกขยี้ในคลิปก็ยิ่งยิ้มเบิกบาน มิติประลองศึก สภาพว่างเปล่า หลัวเฟิงทรุดนั่งอยู่บนเวทีประลองสีดำ กระสวยท่องนภาล่องอยู่ด้านล่าง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่มีหนทางสู้เลย ไม่มีทางสู้แม้แต่นิดเดียว นางเป็นแค่นักรบ ไม่ได้เป็นนักจิตตานุภาพด้วยซ้ำ นักรบระดับดาวฤกษ์ขั้นหนึ่ง และมีค่าวิจารณ์แค่6ดาว ถึงกระนั้น กระสวยท่องนภาของฉันทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้เลย แววตาหลัวเฟิงแผ่ความเจ็บปวด ฉากทัศน์เมื่อครู่ราวกับฝันร้าย ชนะ 822 แพ้ 1 ชนะต่อเนื่อง 822 ครั้ง เป็นเกียรติยศขนาดไหน ชวนให้น่าภูมิใจแค่ไหน หลัวเฟิงเข้าใจว่าตัวเองถือว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะในบรรดาดาวฤกษ์ขั้นหนึ่งแล้ว หาคนเอาชนะตนเองแทบไม่ได้ แต่เมื่อ คู่เจอคู่ต่อสู้ที่เป็นนักรบหญิงถือดาบคู่ ตัวเขาเองเหมือนถูกย่ำยีชัดๆ แถมนักรบหญิงยังให้โอกาสตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า หลายครั้งทั้งที่ฆ่าได้กลับปล่อยให้รอดไป หลังจากปล่อยให้รอดผ่านวิกฤตไปแล้ว9ครั้ง ครั้งสุดท้ายได้กรีดผ่าห้วงคิ้วจนตาย การต่อสู้ในครั้งเดียวถูกคู่ต่อสู้ใช้ไว้ชีวิตถึง9ครั้ง เห็นชัดว่านักรบหญิงผู้นี้ทำเหมือนแมวหยอกหนู โดยที่ศักยภาพเหนือกว่าหลัวเฟิงอย่างห่างไกล ราวกับผู้ใหญ่สู้กับเด็ก ปล่อยให้รอด9ครั้งจนสังหารในครั้งสุดท้าย ฉันอ่อนด้อยขนาดนี้เลยหรือ ทำไมฉันถึงได้อ่อนแอปานนี้ หลัวเฟิงกัดฟันด้วยความเจ็บปวด ระหว่างที่มีเมลส่งมาท้าประลองศึกกับหลัวเฟิงมากมาย แต่หลัวเฟิงกลับไม่มีกระใจจะประลองศึกอีก ในหัวเขายังมีแต่ภาพของฉากที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไม่ว่ากระบวนท่าปากระทงแทงของเขาจะอานุภาพใหญ่โตแค่ไหน แต่ก็ถูกเพลงดาบอันแน่นหนาของนักสู้หญิงผู้นี้ปัดกระเด็นไปหมด ดาบคู่ซ้ายขวาไร้รอยต่อราวภูผาสวรรค์ ทำไมถึงได้แพ้อย่างอนาถขนาดนี้ นางก็อยู่ในระดับเดียวกัน แถมยังเป็นแค่นักรบ ฉันกลับ หลัวเฟิงรับความพ่ายแพ้ได้ แต่ไม่อาจรับการพ่ายแพ้อนาถถึงเพียงนี้ ศึกครั้งนี้บอกหลัวเฟิงให้รู้ว่า ลำพังเกาะเขามังกรดำแห่งนี้ ก็ยังมีคนที่เหนือกว่าเขามากมายในระดับเดียวกัน หาไม่แล้วคนที่อยู่ในระดับเดียวกันจะย่ำยีเขาได้ง่ายดายขนาดนี้ได้อย่างไง ในมิติประลองศึกอีกแห่ง เทพอัสนีกำลังต่อสู้กับหญิงนักรบชุดสีขาวทั้งร่าง ผลประลองก่อนหน้านี้ของเทพอัสนีก็ค่อนข้างน่าเกรงขาม ชนะ 691 แพ้ 3 ค่าวิจารณ์อยู่ที่ 8 ดาว แม้จะบอกว่าแพ้ไป 3 ครั้ง แต่เทพอัสนีก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะการประลองศึกมันมีแพ้มีชนะได้ ผู้ที่ร่วมประลองศึกส่วนใหญ่ก็มุ่งหวังจะได้ก้าวทะลุขีดจำกัด ความพ่ายแพ้ให้ผลดีต่อการทะลุขั้นยิ่งกว่าชัยชนะ เป็นเพราะครอบครองเขตแดนความสามารถเฉพาะ ดังนั้นคู่ต่อสู้ของเทพอัสนีส่วนใหญ่จะมีค่าวิจารณ์ตั้งแต่ 7 ดาว 8 ดาว จนถึง 9 ดาว การพ่ายแพ้ 3 นัดเป็นเรื่องปกติ จงทลาย จงทลาย เทพอัสนีในสภาพราวกับคลุ้มคลั่งอยู่ท่ามกลางการปกคลุมของเขตแดนความสามารถเฉพาะ มือกุมดาบศึกพลังงานดั้งเดิม สะบัดดาบจนเป็นสายฟ้าแต่ละสาย เชงเชงเชง เสียงปะทะดังเป็นชุด นักรบหญิงในชุดสีขาวทั้งตัวดูกระจ่างสดใส นางไม่มีอารมณ์บนสีหน้า สายตาเยือกเย็น ทั้งมือซ้ายและขวาต่างก็กุมดาบศึกคมกล้าข้างละเล่ม ตัวดาบที่พลิ้วไหวกลับสามารถตัดรับฟาดฟันอย่างรวดเร็วของเทพอัสนีเป็นระลอก เพียงแต่ในระหว่างการปะทะอย่างฉับไวนั้น ดาบศึกเล่มหนึ่งของนักรบหญิงสาวเสื้อขาวกลับพุ่งผ่านเงาดาบของเทพอัสนี กรีดผ่านลำคอของเทพอัสนี ศีรษะกระเด็นลอยขึ้น เทพอัสนีแพ้ หงส์ในชุดออกศึกสีดำ มือกุมทวนยาวสีเงินครามเล่มหนึ่ง สองตาเจิดจ้า จ้องไปยังคู่ต่อสู้เบื้องหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า สะใจ สะใจ ฉันชนะติดต่อมา695นัด พอมาประลองกับเธอ คู่ต่อสู้คนอื่นๆ ไม่คู่ควรที่จะขึ้นเวทีเลย เสียชื่อยอดฝีมือด้วยซ้ำ คำพูดของหงส์ได้แปรเปลี่ยนเป็นภาษาสากลจักรวาลโดยคอมพิวเตอร์เสริม เบื้องหน้าของเขามีบุรุษในชุดเสื้อคลุมสีขาว รูปร่างผอมเพรียวคนหนึ่ง มือกุมกระบี่ยาวเล่มหนึ่ง จ้องมาทางหงส์ ฉันเองก็นึกไม่ถึงว่าจะได้มาเจอคู่ต่อสู้อย่างเธอในมิติประลองศึกแห่งนี้ มาต่อกัน คู่ต่อสู้ส่งเสียงเชิญชวน ท่าร่างกระพริบพุ่งไปข้างหน้า ประชิดติดตัวหงส์ พร้อมกับกระบี่ยาวในมือกรีดเป็นเส้นสายราวกับมีชีวิต เข้าจู่โจมตำแหน่งต่างๆบนตัวของหงส์ ฮ่าฮ่าฮ่า หงส์หัวเราะร่าอย่างสะใจในอารมณ์ ปลายทวนยาวในมือม้วนตลบอย่างฉับพลัน ราวกับจะกวาดเอาคลื่นทะเลหมื่นพันเข้าตลบใส่คู่ต่อสู้ พร้อมกันนั้นขอบเขตจิตสำนึกของเพลงทวนหลอมเข้าใส่เขตแดนทมิฬ ก่อเกิดคลื่นน้ำวนในความมืดอย่างน่าสะพรึงกลัว กลืนเข้าหามือกระบี่เสื้อคลุมสีขาวเบื้องหน้า มือกระบี่เสื้อคลุมสีขาวสะบัดกระบี่ยาวอย่างหมดจดจะแจ้ง ส่งประกายสายฟ้าเป็นจุดๆ แทงเข้าใส่ตำแหน่งต่างๆของน้ำวน พร้อมกับขอบเขตสายฟ้าที่อยู่รอบตัวเขาเองก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บึ้ม สองฝ่ายปะทะทีเดียวก็แยกจากกัน จากนั้นก็จู่โจมเข้าหากันอีกครั้งราวกับสายฟ้าดุเดือด 695 ศึกก่อนหน้านี้ของหงส์ทุกนัดชนะอย่างปลอดโปร่ง แต่ครั้งนี้กลับต้องเจอกับคู่ปรับที่ร้ายกาจ ทั้งสองปะมือกันเกินกว่าพันยก เห็นชัดว่าเขตแดนความสามารถของหงส์กดดันคู่ต่อสู้ไว้ได้ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเพลงกระบี่ที่แยบยล ฉับไว และอัศจรรย์สุดขีด ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถทำอะไรได้มาก ต่อสู้กันนานขนาดนี้ทั้งสองฝ่ายกลับไม่มีใครผิดพลาด ตูม ทั้งสองแยกกันยืนบนเวทีประลอง มองหน้าซึ่งกัน มือสังหาร ชนะใจ ได้รับความนับถือจากฉัน ศึกนี้ระหว่างเราเป็นอันเสมอกัน มือกระบี่เสื้อคลุมสีขาวบอก เธอเองก็ได้รับความนับถือจากฉันเช่นกัน สองตาของหงส์แพรวพราวราวกับแสงดาว จ้องมองคู่ต่อสู้ ฉันผ่านการฝึกหนักในลานล่าสังหารมาหนึ่งเดือน ทำให้ความสามารถเชิงเพลงทวนขยับขึ้นอีกก้าว มีอีกหนึ่งกระบวนท่าที่ยังไม่ได้ใช้มาก่อน เวลานี้ขอใช้กระบวนท่านี้ ถือเป็นการแสดงความนับถือ คำพูดของหงส์ถูกแปลและถ่ายทอดโดยคอมพิวเตอร์เสริม ว่าไงนะ มือกระบี่เสื้อคลุมสีขาวแปรเปลี่ยน กระบวนท่าที่ฉันตั้งชื่อว่า แค้นนี้ยืนยงมิรู้สิ้น ว่าแล้วหงส์ก็สะบั้นทวนยาวในมือ ทวนพลันพุ่งออกมาราวกับมังกรขนาดยักษ์ตัวหนึ่ง พาเอาขอบเขตการหมุนวน ตามมาด้วยการกระชากสิ่งแวดล้อมเพื่อความเข้มข้นของเขตแดนทมิฬ ก่อเกิดแรงกระแทกดุจทอร์นาโดที่หมุนเนื่องไม่ขาดสาย โดยมีปลายทวนนั้นเป็นส่วนปลายแหลม มือกระบี่เสื้อคลุมขาวต้องหรี่ตา กระบี่ยาวในมือแทงออกราวสายฟ้า ฉึกฉึก ทุกกระบี่แทงตรงจุดอย่างไม่คลาดเคลื่อน จี้เข้าหาปลายแหลมของทวนยาว แต่ปลายทวนยาวกลับลื่นไหลคล่องแคล่วพิสดาร แม้แต่อากาศโดยรอบก็ได้รับผลกระทบจนไม่มีทางสกัดมันได้ ขณะที่ชายเสื้อคลุมขาวจะหนีให้พ้นจากขอบเขตการควบคุมแต่ความเร็วกลับไม่เพียงพอ สลัดก็ไม่อยู่ หนีก็ไม่พ้น ผวบ ฉึก ปลายทวนสะท้านขวัญ พุ่งทะลุห้วงคิ้วของชายเสื้อคลุมขาวทะลุออกทางท้ายทอย ศึกนี้ มือสังหารหงส์ชนะ ห้องโถงใหญ่ลานล้างสังหาร ฉากหลังสีโลหิตของห้องโถง โต๊ะสีดำกับเก้าอี้เย็นเยือก หลัวเฟิงกับเทพอัสนีนั่งอยู่ด้วยอารมณ์ไม่สู้ดี ไม่นึกเลยว่าพี่เองก็ได้เจอนางด้วย หลัวเฟิงยิ้มเจือน ว่าไงนะ เธอเจอมาแล้ว เทพอัสนีตกใจ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า นักรบหญิงคนนั้น ฉันไม่มีทางสู้ด้วยได้เลย นางเหมือนปั่นหัวฉัน ย่ำยีฉันเล่น ทั้งที่ศักยภาพทางกายของนางก็เป็นดาวฤกษ์ขั้นหนึ่งเหมือนกัน แต่กลับเก่งกาจกว่าฉันมากมาย กระสวยท่องนภาของฉันใช้กับนางเหมือนกลายเป็นของเล่นเด็ก ฉันเองก็เหมือนกัน ฉันคิดว่านางน่าจะมีเขตแดนความสามารถเฉพาะ แต่นางไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ ก็ทำให้ฉันบาดเจ็บถึง9 ครั้ง สุดท้ายค่อยสังหาร นี่ นี่มัน สีหน้าเทพอัสนีดูขมขื่นนัก บนโลกนั้น พวกเขาทั้งสองนั้น หนึ่งคืออัจฉริยะหน้าใหม่ผู้โด่งดัง อีกหนึ่งคือผู้ก่อตั้งสำนักอัสนีผู้เป็นระดับสุดยอดของโลก ใครจะนึกว่าจะมีวันที่โดนคนที่ระดับขั้นเดียวกันเล่นงานเหมือนหยอกเล่นอย่างหมดท่า น้องรอง น้องสาม พวกเธอเรียกหาฉันทำไม หงส์ในชุดดำเดินมาด้วยรอยยิ้ม ท่าทางเบิกบานใจนัก เอ๊ะ ทำไมพวกเธอดูสีหน้าไม่ดีเลย แพ้แล้ว หลัวเฟิงส่ายหน้า พ่ายอย่างอนาถเทพอัสนีเองก็มีสีหน้าดูแย่ แพ้บ้างก็เป็นเรื่องดีนี่นา หงส์นั่งลงบนเก้าอี้แล้วว่า แพ้ถึงได้รู้จุดอ่อนของตัวเอง ถึงจะมีความก้าวหน้า แต่มันแพ้อนาถเกินไป หลัวเฟิงมองหน้าหงส์ พี่ใหญ่ดูพี่อารมณ์ดีจริงนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เจอคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก หงส์มองหน้าหลัวเฟิงกับเทพอัสนี ถ้าพวกเธอยังอยู่ที่ระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้า เกรงว่าก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกัน ร้ายกาจมาก ถ้าไม่ใช่ว่าในหนึ่งเดือนที่ฝึกฝนในลานล้างสังหารอย่างหนักจนฉันทะลุข้ามขั้น ครั้งนี้ฉันเองก็ชนะเขาไม่ได้ มันช่างสะใจนักที่ได้เจอคู่ต่อสู้แบบนี้ ลานล้างสังหาร นอกจากตัวห้องโถงใหญ่ที่ค่าใช้จ่ายต่ำและมีคนจำนวนมากแล้วยังมีห้องส่วนตัวที่เก็บความลับอย่างห้องสงบจิต ภายในห้องสงบจิตห้องหนึ่ง บุรุษร่างกำยำสูงใหญ่ผิวสีดำเขียวผู้หนึ่งนั่งอยู่บนโซฟา ตามองจอภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า บนจอภาพได้ฉายคลิปสามคลิปพร้อมกันได้แก่ คลิปที่หลัวเฟิงต่อสู้กับนักรบหญิง เทพอัสนีต่อสู้กับนักรบหญิง และหงส์ต่อสู้กับมือกระบี่เสื้อคลุมสีขาว ประกายตาของบุรุษร่างกำยำกระจ่างจ้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตาของเขาตึงจ้องไปที่คลิปที่สามการต่อสู้ระหว่างหงส์ กับมือกระบี่เสื้อคลุมสีขาว นี่มันเขตแดนความสามารถขั้นสาม เขตแดนความสามารถที่ระเบิดออกมาจากทวนสุดท้ายนั่น เป็นเขตแดนความสามารถขั้นสามอย่างแน่นอน เด็กน้อยระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้ากลับบรรลุได้ถึงเขตแดนสามชั้น บุรุษร่างกำยำรู้สึก พลุ่งพล่านในใจยิ่งนัก ทันใดนั้น ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามา ชายร่างกำยำส่งเสียง ประตูถูกผลักออก นักรบหญิงในชุดเสื้อคลุมขาวที่มีสีหน้าเคร่งเครียดเข้ามาพร้อมกับมือกระบี่ชุดขาวร่างผอม หลังจากปิดประตู นักรบหญิงแสดงความเคารพ ใต้เท้า ภารกิจลุล่วงแล้ว ดีมาก พวกเธอกลับออกไปจากจักรวาลจำลองได้แล้ว ส่วนผลงานที่ได้ฉันได้แจ้งกลับไปแล้ว ชายร่างกำยำบอก ค่ะ นักรบหญิงชุดขาวและมือกระบี่ชุดขาววาบหายไปทันที แสดงว่าได้ถอดจิตออกจากจักรวาลจำลองกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 221 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ